สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพามาเก็บเห็ดปวกคือเก่า ดอนเก่า แต่ว่ามื้อนี้หนุ่มกว่าเก่า เห็นบ่ เห็นบ่ แล้วก็เฮาก็มาเลี้ยงงัว แล้วก็ใส่หมวกคือเก่า นี่ เห็นบ่ อาวุธของเฮาคือมือ งัดเลย นี่ นี่ งามๆ เห็นบ่ พู้น ดึงมา นี่ 3-4 มื้อกินแต่เห็ดปวก แต่ว่ามาเก็บยามใดก็บ่เคยเฒ่าจักเทื่อ มีแต่ดอกน้อยๆ เอ้า หัก นี่ อึ๊บ นี่ ลองดู เห็นบ่ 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 เห็นบ่พี่น้อง นี่ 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 ตัวนี้ เห็นบ่ แต่ดอกงามๆ เอามา เอาตัวนี้ก่อนซั่น เอาให้เบิ่งตัวนี้ก่อน โอ้ มุ่นเบิดล่ะ โอ้ย ไม้ทับ พี่น้อง นี่ เห็นบ่ มีแต่ดอกงามๆ หนามทางตา นี่ นี่ อยู่พุ้นก็มีพี่น้อง เห็นบ่ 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 โอ้ ปืดไปใส่กับพ่อ เดี๋ยวเฮาเก็บก่อนคราวหนึ่ง นี่ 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 อันจีน้อยๆ มันนี่ โอ้ เปิดไปภูมิใดกับพ่อเว้ย นี่ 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 น้อยๆ ก็เอา จักหน่อยคนสิมาเห็น นี่สิวะ น้อยๆ บ่เก็บ น้อยๆ เก็บเอาเบิด นี่ไปเบิ่งภูมิหนัก อ้าว นี่พี่น้อง ตัวนี้เฮาสิเบิ่ง ตัวนี้เป็นเห็ดบานแล้ว เดี๋ยวๆ แป๊บนึง โอ้ย ขอโทษขออภัยในการกล้องบ่อยู่ซื่อๆ มาผู้เดียว นี่ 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 คลิปเก็บเห็ดตัวนี้เฮาก็ปะไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าสิถ่ายให้เบิ่งอีกว่าสิเป็นเก็บเห็ดปวกคือเก่าบ่ หรือว่าเห็ดหยัง สบายดี